วันนี้ก็จะมารีวิวก่อน ที่ เราจะจากกัน เป็นรีวิวสั้นๆ เพราะว่า ตอนแรกกะว่าจะกลับบ้านไปแล้วก็ไปรีวิว แต่ ลูกปืนดันมาแตกซะก่อน เลยขับต่อไปไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาไล่ของแต่งข้างหน้ากัน นี่ก็มีชิว ไม่น่าจะใช่ชิวแท้ นะ แต่เป็นชิวแต่งทรงก็สวยนะ แล้วก็มีอุยกระจก สองด้าน ของโยชิ แล้วก็ปีก ปีกคาร์บอน ตามด้วย ไฟ โอ้โห ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ชนแมลง ไฟ ไฟข้างในผมเป็นหลอด แอล อี ดี สีขาว ทั้งไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงเลย แล้วก็ไฟข้างในสีแดงเห็นไหม มันจะมีสีแดงกับ อันนี้เป็นหลอดสีน้ำเงินคือไฟหรี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะ มันมันตอนกลางคืนจะสวยกว่านี้ โอเค ปิดก่อนเปลืองไฟ แล้วก็ไล่น็อตเล็กๆน้อยๆ ไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นของแต่งหน้าแฟริ่งหน้าเนี่ย ตรงเนี้ย พวกแฟริ่งทั้งหมดเลย ที่เป็นแบบพวกอกล่างข้างๆ ก็คือแฟริ่งนั่นแหละ เพราะว่าตัวนี้เป็น R เดียว ที่จริงมันจะเป็น Naked ก็ถือว่านี้รวมเป็นของแต่งด้วยเลย ค่าแปลงอยู่ประมาณ ห้าหมื่น แล้วก็มีเบรกแบมโบ้ เบอร์สิบเก้า การ์ด เขาเรียกว่าการ์ดอะไร ก็เขาเรียกว่าการ์ด เออ ช่างมันเถอะ <laughs> ก็มันมันเอาไว้ป้องกันพวกเวลาล้มแล้วแบบ พวกก้านคลัตช์ก้านเบรกเป็นรอยอย่างเงี้ย หรือว่าหัก แล้วก็ คลัตช์ เอช พี เห็นไหม แล้วก็นี่ เขาเรียกว่าน็อตแผงคอ คาร์บอน กันรอยแผงคอ แฮนด์แต่ง ไม่ใช่แฮนด์เดิมของ เอส พัน นะ คือเป็นแฮนด์แต่ง แล้วก็ปั๊มริโซมา ไม่ใช่ปั๊มดิ เขาเรียกว่าตู้ปลาริโซมา คาร์บอน ตรงนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไร แล้วก็เอ่อ ไอ้ฝาถังอะที่เติมน้ำมัน กันรอยถังน้ำมัน เบาะนี่ก็ไปแต่งมาจากร้านพี่หมี แล้วก็ครอบเฟรม เป็น basic ของตัวพันอยู่แล้วครอบเฟรมกันร้อน กันล้ม กันแข็ง แล้วก็เนี่ยไล่น็อต แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะ สเตอร์หน้า ครอบสเตอร์หน้าหรือเปล่าไม่รู้นะ ของโยชิ Quick Shift ปกติตัวนี้ปีสิบห้าไม่มี Quick Shift เป็นอัพอย่างเดียว ตัวนี้เป็นเกียร์โยงของ เอช พี โฟร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคนรู้จักหรือเปล่าวะ คนรู้จักไหม แล้วก็ ข้างนี้ก็เป็น เอช พี โฟร์ เหมือนกัน นี่ก็เป็นคาร์บอนเห็นไหม แล้วก็ ถ้าเป็น อาร์ อาร์ มันจะไม่มีพักเท้ามาให้ แต่ว่า อาร์ เดียวมีพักเท้ากับเบาะ แล้วก็นี่ไก่ เพิ่มมาร้อยม้าเลยก็แล้วกัน ไฟก็น่าจะเป็นไฟแต่ง มีไฟเลี้ยวในตัว น่าจะไม่ไม่ใช่ของแท้ ไม่ใช่ เอ็ม ดี แน่นอน น่าจะแบบหลักร้อย แล้วก็อ่า คาร์บอน เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อบางโคลนหลัง แล้วก็คาร์บอนครอบสวิงอาร์ม แล้วก็มีนี่เห็นไหม มีบังโซ่ด้วย แล้วก็ตัวยกยกรถ Spoon ไว้ขึ้น stand แล้วก็ มี นี่จานเทพ จานเทพเลย นี่ จานน่าจะเห็นจาน เอช พี โฟร์ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นจานแต่ง แล้วก็มีด้วง แล้วก็มีนี่สายแต่งด้วย แล้วก็ท่อ เอ อาร์ อ้าว มีคนมารับแล้ว <laughs> ท่อ เอ อาร์ ก็ รวมๆสวัสดีครับ รวมๆน่าจะมีแค่นี้ โอเค ก็รีวิวก่อน ก่อนจะเอาไปซ่อมใหญ่ <laughs> โอเค ยังไงก็ฝาก เฮ้ย ยังยัง สวัสดีครับ มีนี่ด้วย ปั๊ม เอ็ม โฟร์ แล้วก็กาดหม้อน้ำเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็น หน้าจอ นะ หน้าจอ เดี๋ยวให้ฟังเสียงไปรอบเดินเบานะ โอเค แค่นี้แหละ เสียงดัง เสียงก็ประมาณนี้ ก็ขอให้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คันต่อไปจะเป็นคันไหน เดี๋ยวไปดูกัน